มันนั่นไหน มันสีนั่นนะ
จานได้ป่ะ
อืม มันสีเป็นนั่นได้
เอาชูดมันได้ดิ
ว้ายเนี่ยมันแค่กาบาบทนนี่แหละ
ขาวงามแท้
อืมงามเลย
เครื่องไฟ
ขึ้นไม่ไฟเลย โอ๊ยไม่ได้
แล้วจะเอาไม้มันนี่มีดบอก มันเด็ดแกไว้ได้เฮ้ยชุกไว้ได้ขาวนะ
ถ้ามันแดดนะมันสีเดืองไว้
อืม
ตอนนี้เริ่มออกแล้วพี่น้องเลยเนาะเริ่มสีอีกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิพ่อให้ขมเหมาไปจัก
ตั้งก อ๋อนี่ก็กลมเลยเนี่ยนะ
ลงไปกันเนาะ ระวังเด้อเมตู้เพิ่นยังบอกว่าบ่ให้ปาเตอร์ไปคนเดียวยันผู้บ่าวชุด ผู้แห้งได้มีแห้งยาว
มีคำว่าติ
ๆมีแห้งยาวๆมาได้หาว่า
ชวนหมู่กับหมู่ไปนะ
ผู้บ่าวชุดละ
ให้หมู่ไปก็ไปคนเดียว
นั่นมานำไป ไปมาชิดเบ็ดเจ้าก็มานั่งชิดเบ็ดอีกว่าบ่เรานั่งโดดเดียวผู้เดียวชีวิตกี่ห้างเจ้า
กินมาพอแห้งเนาะ
วันเดียว
โดดตัว
เดียวอยู่
ไอ้คิดยังบอกบอกยังมาถึงรถต่วมลงเลย เรียบร้อยแล้วพี่น่ะเทียงกัน
มาอันผ่อนคลาย
เทียงกับประตูว่านเพิ่นปลุกไว้ให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านชีวิตกับขี้ห้างเทียงกับขี้ห้างแล้วโอ้ยจะมาเข้ากันน้ำลำอืม ปึ๊บ อาทิโท บ่ได้ลงมาทง ทางหน้านี่บ่ได้โดนแต่โดนได้ เข้าจนชิชุกวัดเลย ฮึบฮึบฮึบ อืม เอาเลย
เขาหน้าเขาตะกี้เราที่ว่าใส่เขากลางเขาได้เป็นเขาดอกบ่ดินเลย
บ่
ทางห้วยนะ
เออสามสิเกี่ยวซะเนาะ ใช้หอยนะปะเตอร์ เออเนี่ยลายบลายใหญ่แท้เตอร์ หอย หอยน้อยใหญ่ เนี่ย
น่ะหอยเชอรี่
โอ้หอยชะดีหน่วยทอด้านไหนเตอร์ เอาเลยแม่ตัว
อยากจะลงมาเก็บอ่ะ บ้านนี่กันนี่นะน่าจะได้
ฮึบ
ป่าใส่ตู้ถึงเบิด
เห็นได้สติ
เอาพาปลาลุงมาเลาะทงไห้ทงหน้าเด้อมันนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกันแดดช่างเหมือน
แดดเนาะแดดออกวันนี้ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย พากันลงมา หักหน่อไม้เมื่อแกงพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาจอบเบิงเข่าน้ำนาเลยออกว่าดับบอก
แต่ดำแล้วจะไปเบิ่ง
ทายสบายดีเด้อ
สบายดี
เลี้ยงกันเป็นแถวอะ
หอย
มาหาเก็บหอย หอยจุ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ โตใหญ่ใหญ่
หอยขมนะจิ
หอยจุ๊บหอยคม
โอ้ยหยาลายกายตะกี้
มาเบิ่งข่าวแล้วจังมางามแท้ แต่ว่าย่านฝนตกห้ำพี่น้องเนาะฝนตกห้ำนี่โอ้สีมานี่มันบ่อ่อนมันจะแข็ง
ดำเลยพี่น้อง
คือเรานี่ใส่เขางั้นน่ะเขากลางเลยเนาะ เก็บไว้แล้วให้ปลาขะแยงมาแกงน้ำไหม ใส่กระตา อืม กี่ว่าเล่าเพิ่นชวนไปหาเฮ็ดว่ะ จักเฮ็ดสิได้ออก
มาได้ไปหาเห็ด
ไปรถไปสิไป <laughs> ยันพวก มาตัดหญ้าวะนี่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยไปข้ามไปเบิ่งฟากห้วยพอ ให้ไอ้ครีมกับไอ้นี่เฝ้าท่า ไปหาน้ำไม้มาแกงชูกินก่อนว่ะ
บ่มีปลา
ปึ๊บ ไปพี่น้องลง มื่นเด้อ ฮ่า ผู้ละปลาซิวยุบยุบอยู่น่ะ โอ้โอ้โอ้ว้าจะได้เลยลงเลยแถวนี้ สิจ้อนเห็นยังมันสูงอยู่มาสิขี่ มาสิให้ขี่ออก ปล่อยใส่รองเท้าบูทมามันก็เต็มรองเท้าได้เนาะ
จ้างถึงไข่ไก่ได้เลย
โอ้ยลั่นลอย ลั่นโอ้คือเก่งแท้ ขี่หลังลั่นเลย บ่าวหนึ่งเพิ่น
ใครจะฝนตกไหม แต่น้ำมากเยอะเนาะ
หืม บ่เด้มันก็ไต่เองมัน เอาเสียมมาขุดด้วยแต่ฝั่ง
ไข่
ไข่หอยเชอรี่ ขึ้นชูโพดว่ะ
เป็นกอฝน สูงสามปีคือเก่า
อืม แสบเนาะ โอ้ข่าวจนเดืองออกมาทางนี้พี่น้องเอ้ย สิได้เกี่ยวแล้วเบิดบ่เดือนนี้เนาะ
มันก็มันแดดแบบนี้กับบัวบดนะ
เฮ็ดบังข้าวหลามมาเด้อพี่น้องเด้อบังข้าวหลามเด้อเออ
อ้าวทำไมมันแมงทำเด็ก
เฮ้ยพี่เนี่ยเอาตัวน้อยๆมันนี่มันสิบ่เป็นลำหรอกตัวน้อยๆมันนี่
เอากอลงนะครับ
เอาพุ่นก่อนบ่
อืมมันมีมันนั่นนะ
เอาเลย อยู่นี่ค่ะเนาะโอ้ยเอาตัวน้อยๆบ่เตย หน่อใหญ่มันน่ะเอาไว้ให้มันเป็นลำ
มันอยู่บนไฟ
ฮะ เอาไปเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังนี่แล้วหัวผักหัวหญ้านี่แหละลำมันก็ อืม ลาวตากเสือตากผ้าก็แม่น ว้าว พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่โดนเติบเลย มาเยี่ยมอีกบ้านหนึ่งจนออกบ่เลย พี่เรียกว่า ทำสิเกี่ยวบาดมาเด้อมาซอยกันเด้อ เอิ้นปลาลุงมาซอยก่อน ม่วนอยู่ดอกหลายคน <laughs> ใช่มีบ่ แต่ไปปอกอ่ะ นอนนอนโอ้ยาวแค่ มีหมักกระลอมบ่ อยู่ใช้เครื่องหมักกระลอม มันลาดไปเบิดเลยเนาะ
อ๋อตัวนี้ก็
ทางนี้ค่ะ
ห่างออกไปได้
นี่หนึ่ง แต่เก่าคือเครื่องหมักกระลอมลายใช่ไหมบ่ อะไรสะเนาะน้ำกกตาลเฮาทางนั้นเลยสะเนาะ
ไปเบิ่ง
ไม่ได้ไปหาบ่
เจ้าชี้นั่นบ่ขอสิไปเบิ่ง
อุ้ยเอาที่นี่ก็ได้มันใกล้อันตอนนั้นไว้มันเป็นนอ
ไปเบิ่งเอาผู้ย่านะ
ผู้ย่าผู้ยี่ไม่ได้ใส่ เอาไปก็ย่ามันไกล อยู่ใช่หมักตรงย่า
มีคุณละฟัง
โอ้ยมันไกลย่าแล้ว
เอ้ยยาว
อันนี้มันขึ้นน้ำโพ่นนี่
ยาวเลย เอาบ่
ต้นนี้มีบ่งนี่แต่เก่าต้นนี้นะ
อืมบ่งยาว
บ่งก็เนื้อ
มีจ้ะ
มีเห็นเด็ก เหียน ไตเสือกเขาได้ไปจัก น้ำโพ่นนะไปเตอน่ะมันชุ่มๆหน่อขาวมัน มันแตกออก
คนขี่โตได้ซับเงินท้องไหม
บ่ โอ้ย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  เอาละหน่อมันงามครับ กำลังขึ้นนะ ตัวนะ
เอาบ่ตัวนี้
บ่
ฮะ
เอาละ อืม มันหกเลยฮะป้าว่านะมันสิหกมันสิเกี่ยวเข่าแล้วมันมีแหนงมัน เอ้ย
ที่ปลาจะว่ามี
มีป่าวะ มึงจอยมาตัดไม้ตอกอีกบ่บ้านี่โอ้โห โอ้โห เอ้าเตอลงมายังไงนี่ น้องตะลุก เนื้อจังวะ ฮ่าปอกอะไรแล้วเตอะ
ง่ายเลยนะ
อืม
มันแตนท้องซับแตนมันนั่นเนาะ
เฮ้ยมันไปแต่เหอะ
น้อยมันก็เด้อ
อึ๊บ ใช่มีจะได้อยู่บ่โยนมาเทิงพี่เลย งามแต่ไอ้เนาะ
ราคากับข้าว
เอ้ามันปลาไว้มันก็หกเลย ไม่มัน
กระตูดมันแกงแซ่บอยู่แล้ว
โอ้ยบ่แซ่บ นี่เสียนอันนี้ยาวแล้ว ใหญ่ๆไว้สิเฮาไว้เป็นลำ เอาแล้วแม่เนี่ยไปเตะ ปอกไหม ปอกเอาไหม เอาทางนี้นะไปเตะ ใหญ่ๆสิเฮาไว้มันเป็นลำตัวน้อยๆนะบ่เอา งามๆเลยพี่น้องเนาะ เฮาซับมันให้ออกเลย โอ้โหนี่คือน้ำกกตาเลยเด้อ
มันก็การไก่
นี่เอาตัวนี้ ไม่ตูดมัน ตัวตัวนี้อ่ะ มันยาว
ใช่ตัวนี้
เด้อเฮ้ยปึ๊บตุ่ม โยนเกือบถึงหน้าละ โคกยังนี่ โคกเตอร์นี่โคกดูว่ะ
ดูลุงจอยว่าปลูกไหม
อีดีบ่โอ้ลุงจอยได้โคกดู
ระบุโสมกกน่ะ
ใส่โคกหนึ่ง
เด้ทำ ตัวตีน
คือบอก
เอาแต่ไปเฮิงมาก็มาเอาไปปลูกแต่เหิง
อืม
เอาขุดเอาน้ำหน้านั่น
ไม่ได้เอาเบ็ดมาเนาะมาชิดเบ็ด ที่ได้ป่า
เอาตัวนี้ติดหรือว่าดิ
อืม มันดักพอด โอ้โห พกกระบอกเอาไม่ให้มันขึ้น <sighs> จักขาไว้ตัวหลายคนนะ เอิญแม่น้องนิ้วเด้อ เพิ่นว่าคันแกงหน่อไม้เด้อเอิญแน่ว่ะ อยากกินแกงหน่อไม้
หลายเติบแล้วบ่อ่ะ
แต่ว่าบ่มีหมู่ร่อนมาพี่ฮัม ของเราบ่ได้ออกคือของเฮาใด เพราะว่าเราบ่ได้ซับ เฮาซับเรื่อย
ไม้ไผ่ก็
ไปหาเกาะไว้เนาะเกาะไว้ติ เกาะใส่ถุงไว้วะ น้องมันอยู่ในโพนนะเขาแค่ รูอยู่
เอาไว้กัน
เบิ่งก่อนลายว่ากันหน่อย
บ่
ซับเลิกแท้
หน่วยเดียวนะ
หน่อยเดียวอะ
เดียวได้คน จ้าใหญ่นะ
โอ้หอนพี่น้องเลย มาปอกก่อนจังเมื่อ ปอกเอากาบมันโยนลงห้วย โอ้ ปลาอันนั้นเนาะ กอหน่อไม้จังไผ่ เก่าแก่พี่น้องเอ้ยรุ่นไม่ตู้พอตู้ปู๊ก็แต่หัวทอกระปั้นนี่ รู้สึกจำได้ ที่นี่น้ำ มีกอได้ที่มันใหม่ใช่ปะสามกอนั่นอันนั้นเนาะ ที่มันต่อกันได้เนาะ กอนี่ได้ใหม่
ไม่อันนี้
ก็มาเคียบให้รถชุ่งขึ้นชุ่งขึ้นบ่เป็น ใบของหมูคือดก
ดินเนาะ
ไม่เข้าหู กกงิ้วกกหยางละกี้ได้หลายเนาะ พากันเฮ็ดห่างเพื่องใช้กกมีกกงิ้วแล้วกี้นะ เดี๋ยวนี้ไปไปแล้ว เนี่ยมันก็ตาย ศูนย์พัน ศูนย์พันไปน้ำละ ก็ได้เตย เห็นว่าซับมา ซับไรซับเอาอะไร ซับมันมือบ่
พอดีตักสามบาทนะพอดีเบิด
ตักชามละ
หลายคนกินก็แซ่บอยู่
ตักซักดอกกระเดียแท้ ลายแล้วคันแม่น้องนิวมาเพิ่มกันนับแล้วได้จากสองยอดนะ
เบื่อแล้วติ
ผู้เดียวแล้วเลย ตุ้ยอีก ตุ้ยกันมากคือยังนี่
อืม เอาเลย
แบ่งให้ลูกสาวข่อยพร้อมแด้น้องซื้อมักแจกน้ำไม้กัน มาตัดมาให้สิปอก
นี่อยู่บ้าง
นี่แหละมัน เน่าอยู่นี่
นี่ว่าให้มันใส่ผัก
ใช้เข่ายังมันเบิดยามงามเลยอ่ะไปเตอนะห้างอันนี้
นี่นะ
เออนี่
สุ
อะไรนะ
สูตรบ่ที่ใบขี้ควงขี้เคียง
อ่ะหอมได้ หอมคือขี้ซี่เลย
อืม
ขี้ข้างเพิ่นเอิ้นนะ
ตั้งอยู่กกใหม่
เอาอันนี้กับขี้ข้างคือกันอยู่ขี้ดินก็มีขี้ข้างกัน
อืม มันยังค่ะขี้ข้างนะว่าอันเฮาตามผ้านะ
อืม
นั่นแหละอยู่ต้นนึง
อันนั้นก็ขี้ข้างบ่นั่นก็ ดำดำดำผ้านะ
อืมขี้ข้าง
ขี้ข้าง
ไม่ขี้ชุดนี่
ขี้จุ ใช่ป่ะเนาะลืมไปเลย
ไม่ดู
ขี้ข้างขี้ครึ่ง
อ่ะบอกบ่
บอกอยู่
ขาเลย
นั่งเอาแล้วโพดนี่ตะกี้นั่นเนาะคนเรียนเฮ็ดลานเรียนเขาไว้ได้น่ะ
โอ้ยเฮาเฮ็ดอะไรนี่เฮาเฮ็ดมักสไลเดอร์ ไหลลง
คือม่วนเนาะตะกี้เนาะ
ม่วนได้แต่กี้แต่ยังน้อยเลยพี่น้องเนาะอยู่
อ่ะไปตรงนี้
เฮ้ยขอเห็นแม่งนี่เฮ้ยไปเอาก็เด้อ
นี่กระโต๊ะ
แม่งกระโตะ จะคนเอิญแม่งจัง หนึ่งสองสามฮึบโอ้ย บ่ได้ครับ กลับ โอ้ย นึกว่ากำถึกแท้บ่แม่น ดีเด้อบ่กำถึกบง บ่ได้ บ่ทันมัน
ข้างหน้านี่เริ่ม
แมงแคงหอม ได้หลายพี่น้องนะมันออกนะเฮาซับมันให้ออกหลาย
แม่เอ้ยนางต้มน้ำข้างไว้
โอ้ เอาลูกแล้วเราเวียนหัวอยู่มีแต่คนไข้ยังเป็นโรคอีสางพี่น้องไอ้ลุงไงกาใส่น้ำเกลืออยู่เออนางกับวินเวียนอยู่
เอามาใส่น้ำเกลือ
ติดต่อกันนะบัดนี้ อุ้ยน้ำไม้ขาว คอยชอบน้ำไม้ขาวเว้ย อ๋อปะเตอร์อยากได้เลยปะเตอร์ ชอบอยู่ปะเตอร์ ชอบอยู่บ้านนะ อ้าวมันอยู่เจ้าเตอร์
มันมีปลายปะ เอาไปใช่
คือเปลี่ยนนางมาเลย นะซับขนาดห้ามวางมันเนี่ยมันนั่นไหน มันสีนั่นนะ
พิจารได้ปะ
อืม มันสีเป็นนั่นได้
เอาชูดมันได้ดิ
ว้ายเนี่ยมันแกกาบาบทนนี่แหละ
ขาวงามแท้
อืมงามเลย
เครื่องไฟเลย
ขึ้นไม่ไฟเลย โอ้ยไม่ได้
แล้วจะเอาไม้อันนี้มีดบอก
มันต้องไป อืม เพราะอะไรเนาะ
ได้หลายเติบได้ปะ
อืม พอกันครับ โอ้ยยุง
มันเด็ดแกไว้ได้เฮ้ยชุกไว้ได้ข่าวนะ
โอ้ย ถ้ามันแดดนะมันสีเดืองไว้
อืม
ตอนนี้เริ่มออกแล้วพี่น้องเลยเนาะเริ่มสีอีกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิพ่อให้ขมเหมาไปจัก
ตั้งก้ม อันนี้ก็ก้มเลยเนี่ยนะ
อืม ที่ขมเหมาได้เป็นขี่แมวแล้วส่วนหลายประตูเฮ็ด เหนียว เหนียวตุ้ยๆแล้ว
ก้อนเข้ากันดิ
อืม ยุงต่อมา นี่นะนี่แหละ เดี๋ยวนางมีพร้อมบ่เตอะ
มีอยู่ว่าอย่างนั้น
มีแต่ผักกระแยงเนี่ยเก็บมาเลยกินตามดินตามหญ้าไปพี่น้องเลย กินตาม กินตามเมืองตามป่าตามดอนไปเลยแหละ มาแดงปะเตอร์จะไปหาน้ำไม้ทากินแกงอะไรไหมหาเห็ด
เฮ็ด
สิทากินแกงเห็ดน้ำปะเตอร์บ่าย
บอกมันจะได้
ลงป่าอีกแล้วเนาะ ระวังเด้อเมตู้เพิ่นยังบอกว่าบ่ให้ปะเตอร์ไปคนเดียวยันผู้บ่าวสุด บ่แห้งได้มีแห้งยาวๆ
<laughs> มีคนว่าดิ
มีแห้งยาวๆมาแล้วหาว่าแต่
แล้วชวนหมู่กับหมู่ไปนะ
ย่านแต่ผู้บ่าวชุดละ
<laughs> ไม่หมู่ไปก็ไปคนเดียว
โย่ให้ก็ไปน้ำได้ลุงจอยแล้วก็เอาไม้ตอกมา มาจากตอกน้ำลุงจอยพุ่น
จะได้ว่าเราไปเนาะ
พุ่นบ่ทางใต้เขาบ่
หมดแล้วคำมาหากับแถวหน้า
บอกคำเลยติ
แถวเงินหน้าบ่ค่ำอยู่แล้ว
บอกคำกับเฮ็ดเวียกอยู่กันบ่เตียง
หนูมาแล้วดิ
เออเอาบ่มาญาติหามแล้ว จะพอแล้วหั่นแหละ พอกับแม่แล้วนะอยู่นานเนาะ โอ้ยแข็งไอ้เตยนี่
มันเป็นน้องไม้แก่กระดันนะเนาะ
ไปครับ เพราะว่ามันดันขึ้นโพนดิมันบ่ได้
น้ำหลังเจ้าน้ำงอมเงี้ย
ซับแล้วบ่
<laughs>
เป็นลำเลยอันนี้นะ
เป็นลำใหญ่ครับ ว่าเห็ดห้าวตากผ้าเลย
เป็นไม้
ตะกี้เพิ่นเฮ็ดยังไงบ่เฮ็ดอันไม้ขั้นดาวเนาะเออเฮ็ดไม้ขั้นดาวเสียบ
อืม
ความจริงต้องตัดในตอนนี้มันจังเบา อันนี้อันนี้นี่นี่นี่
นะครับขาวน้อยเนาะ
มันจังเบาเลย
มันอ่อนเนี่ยดิน
ฮะ
ไม่ยังอ่อนไปนี่
เอ้าว่าตากแห้งได้ปะสมมุติว่าเฮาตัดแล้วเฮาไปเสียบเลยนะอ๋อนักกันนะจักนักเข่าจักนักอีจัง
ไม่ได้ตัดเห็ดไว้นะเฮ้ย
ตัดไปแล้วบอกให้จอยตัด บอกให้ไปตู้บอลมาเฮ็ดให้กัน ปีกายนี่ก็ให้เราเฮ็ดไม้คนที่จับเจียวอะแล้วก็บ่ได้ตีปีนี้ก็ให้เราเฮ็ดให้อีกตีกระปุกไว้ให้อันนะอ่าบอโทนเพิ่นตี
เห็นไหม <laughs> ออกกำลังกายดิ
กล้ามใหญ่อยู่หรอก ออกกำลังกาย
อย่างวันนี้
พี่น้องเพิ่นถามอยู่ว่าเราอยู่มาไทยบ่ว่าเพิ่นถามเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเด้อว่ะ บ่หยอกเราสิดอกจะได้สิบายนี่นะ
พักผ่อนก่อนชาเมื่อยก่อนวะ
โอ้เกี่ยวเขานั่งกี่ไปไว้แล้ว
ไปอื่นจักดิ เอ๊ะไผบ่อยากกินข้าวไหม ไปไปหาเก็บผักกระแยงแถวเตอร์ไป บอกแล้วนี่ก็หาเก็บผักกระแยงพี่น้องเลยเนาะ ไป เดี๋ยวมาเฮ็ดแกงกิน ไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะ หาเก็บผักกระแยงเลาะเมื่อไปเอา พอแกง
ชอบเอาไม้นี่เนาะ
อืมถ้าผลไม้เนี่ยมันอ่อนเด้เพิ่มจริงน้ำไม้ไผ่ก็มีพี่น้องเลยแต่ว่าน้ำไม้ไผ่เขาต้องบืนน้ำบืนหยังเด้
หน่อไม้นั่นหน่อไม้เกิดธรรมชาติหน่อไม้ไผ่
แม่นน้ำไม้ไผ่ป่าอันนี้น้ำไม้สังไผ่
เนาะ
ถ้าเป็นน้ำไม้ไร่แล้วอยู่ดงอยู่ดงอยู่ป่าอยู่บอนสวนประตูพูน
ไกล
แล้วว่ามีมีอยู่แล้วว่าคันอยากได้ก็มาเอา
หน่อไม้นี่น่ะ
ผูน้ำไม้อันที่เจ็ดไม้ตอกอะ
นั่นคือ
ลายบ่ลาย
นั่นเป็นหน่อไม้
ลุงจอยแล้วถามมาเอานี่อันนี้เด้น่ะปะเตือนนี่ตัวนี้ตัวนี้ช่วงเช็ดไม่ตอกได้ให้ตัวนี้ ตัวนี้ที่แดงนี่ให้มันชุดบัวเขาจังเอาน่ะ
ชุดกับมันกัดจังได้ยาวบ่อันนี้
มันก็บ่ได้ถึงว่านั่นมันก็ชุดแดงน่ะปลายมันแดงเลย
นั่นคือ
เอาไม่ตอกพี่น้องเนาะให้ประตูหาให้น้ำ กันว่านั่นกับบ่จันเพิ่นซื้อมานำนะ
มันบ่พอได้ค่ะ
อืม
มันหลายมันหลายคนเอาไม้ค่ะ
นั่นมานำไป ไปมาสิดเบ็ดเจ้าก็มานั่งสิดเบ็ดอีกว่าบ่เรานั่งโดดเดียวผู้เดียวชีวิตกี่ห้างเจ้า
กินมาพอแห้งเนาะ
ว่า
โดดตัว
โดดน้ำเชื่อม
เอ้ยคิดยังบ่ออกบอกยังมาถึงรถต่วมลงเลย เรียบร้อยแล้วพี่น่ะเทียงกัน
มาอันผ่อนคลาย
เทียงกับประตูว่านเพิ่นปลุกไว้ให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะอันชีวิตกับขี่ห้างเทียงกับขี่ห้างแล้วโอ้ยจะมาเข้ากันน้ำลำอืม เข้ากันน้ำลำมันลำ มาโดดก่อนไปจือเวทมาอันหนึ่งสองอันแล้วก็ยัดเข่าติ๊บหนึ่งมา
ได้กับปิ้งกินดิ
กับไฟอันหนึ่งหั่น แล้วก็มาจุไฟอยู่นี่อยู่ชีวิตโดดเดี่ยวค่ะ
คักอยู่ได้เนาะ
อ่า ชีวิตกี่ห้างวะ
มันมีหยัง
เอาอยู่ไปเที่ยวเมื่อนั้นโอ้ยชีวิตกี่ห้างฉันคือกับชีวิตวาเราเนาะปะ
ก็รออยู่ไปกาชีวิตกี่ห้างไปพอเราไม่ได้เดินเที่ยวนะมึง
ไปไปเที่ยวมาถึงจังหวะ ไปหาเด้อ
ห้างวัดวัดตัวห้างแล้วอะ
เนาะ
แต่ก็ยังห้างเลย
ห้างได้ว่าจะห้างบ่มีมันกินหมอนั่นวะ ห้างกระโดดดิ คือที่ห้างแล้วชื่อเลขถูกแต่บ่ได้เงิน ชื่อถูกแต่น้ำซัดมันซื่อ เอาไปซื้อตัวไว้อืม
แม่นตูน่ะ
คันสิซื้อนี่แม่นซื้อบ่ได้บ่ต้องซื้อตัวเลขนะ คันสิซื้อมาก็มาคันซื้อควายก็ควายคันสิซื้องัวก็งัวแล้ว
ชื่อก็ชื่อว่าเป็นจักแบบใดชื่อแบบนั่นสิ
ซื้อซื้อ
ว่าบ้านเฮาเอิ้นเด็กหมู
นั่นก็พันเลยพันเห็นเลยหักจักบ่ถือเครือ
อืม
โอ้หมูหมูแล้ว
อืม บ่
พันเห็นตลอดจักหนึ่งนะผู้
บ่ได้ส่งเข้าไปให้ได้สิดอก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาขอเชิญบุญบ่ <laughs> เห็นว่าแม่เขานะเขาว่าอยู่แม่เขาตายแล้วมาบอกดิ คือกันฟันเห็นเท่าแม่คือกันเลยฝันว่า ให้ แต่ปึดแต่ปื้อให้แต่พูดกะสิ
นะ
ให้ว่าผัวเพิ่นเอาเมียใหม่อ๋อได้นุ่งตึ๊บ
เอาก็เอาแหละเนาะตัวก็เอาแหละอยู่พุ่นกะ
อืม ให้แล้วว่าเมียใหม่ไป
ต่างคนต่างไปเลย
ต่างคนต่างไปยังสิให้อีกดิ
อยู่ที่ไผที่มันเลย
แม่จะให้ให้แท้ให้ว่าเพิ่นให้
ต่างคนเส้นตะเวนชนหน่วยเลย
โอ้แล้วก็ข่าบ่ถึงว่าแล้วก็
อ่าถ้าแต่เฮิงวัดมาในติ อย่าแล้วแหละ ฟันปฏิทิทุเรนว่านอนลาย
นอนลายพันลายติ
อ่านอนลายฟันลาย
เป็นจอยว่าพันว่าปีไร
โอ้ยกระเทกตัวนี้
เอิ้นจนช่วยเอิ้นจนเมื่อยก็บ่ช่วยเจ้าเอิ้นช่างผู้ก็บุกเอาอยู่ว่ะ
<laughs> นอนโคตรว่าใช่
ห้องคักแน่ได้
นอนโคตรเลยเล่นซ่าๆเลย <laughs> เนี่ยนั่นเขาไล่น้ำท่านคืออย่างนี้
พันเดียวที่เป็นจริงก็คือพันเหี่ยวใช่ไหมนอนค่ะวะ
เออไม่ได้ฟันเดียวที่เป็นจริงดิ ฟันมาเหี่ยวฉันนอนเรียบร้อยตื่นมาเปียก
เรื่องเลขเรื่องหวยแล้วแหละแล้ว
ฟันตลอดได้ตะกี้นะ
นอนฝันมา
ฟันเหี่ยวจะมานอน ไปซะพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวปอกน้ำไม้เมื่อละบาดนี่ฮะเก็บผักกระแยงรอเมื่อ แกงหน่อไม้สู่กินบาดนี่ ไป
ตายไปเลย
ลำลาพี่น้องสามีเด้อไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ไปแล้วไปแล้วสบายด
สบาย
ไป
ีสบายดีสบายดี
ดี
บาย